หัวใจสำคัญนะครับ อีกหัวใจสำคัญหนึ่งนะครับก็คือ ตัวนั้นนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการเช็คยังไงนะครับก็คือถอดออกนะครับถอดท่อข้ามเครื่องออกนะครับ จากนั้นก็จะไปทำการสตาร์ทกันเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ในการเช็ค อาการรถสตาร์ทไม่ติดนะครับหรือติดแล้ว สักพักหนึ่งก็ดับนะครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งวิธีการเช็คนะครับอาการ รถที่สตาร์ท ติดแล้วดับติดแล้วดับนะครับติดแล้วดับเองนะครับแล้ววูบดับเองนะครับเกิดจากอะไรนะครับมาดูกันนะครับ อันนี้ก็คือนะครับไม่มีคนจับให้นะครับภาพมันเลยไม่ค่อย นิ่งเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ ส่วนใครนะครับที่เข้ามาดูใหม่นะครับที่ ยังไม่ได้กด ติดตามกด ไลค์กด Subscribe ก็ ฝากกดติดตามกด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับจากช่อง สอแจะดีเซลนะครับผม ส่วนคลิปนี้นะครับใครสงสัยตรงไหนนะครับก็สอบถามได้นะครับนี่ก็คือวิธีการ test สดๆให้ดูนะครับว่า รถนะครับเวลาสตาร์ทติดแล้วปีกผีเสื้ออยู่ในตำแหน่งไหนนะครับแล้วก็เวลาดับเครื่องนะครับปีกผีเสื้ออยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาดู ว่าผมดับเครื่อง อันนี้ก็ดับแล้วนะครับ จากนั้นก็จะมาดูผลกันนะครับว่า ปีกผีเสื้อทำงานยังไงนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับใครสงสัยตรงไหนนะครับก็ สอบถามนะครับได้นะครับพิมพ์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบการนะครับนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ